แอบอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ตัวเล็กหรือเปล่า
คือรู้หมดเลยนะว่าตัวเล็กเนี่ยไปที่ไหนมาบ้าง เขาก็จะพูดผ่านสมาร์ทวอทช์แล้วก็สื่อสารกันบางทีเราใช้ค่ายเดียวกันโทรฟรีนี่โทรได้เรื่อยๆเลย
คือสามารถพูดคุยผ่านตัวเรือนได้ง่ายๆเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI More วันนี้มาเจอกับสมาร์ทวอทช์สำหรับคนที่มีลูกเนี่ยต้องมีเลย ก็จะเป็น Xiaomi Smart Kids Watch นั่นเอง นี่น่ารัก แล้วที่สำคัญแข็งแรงทนทาน เราสามารถดูตำแหน่งหรือว่า GPS แบบเรียลไทม์ได้เลย มาดูของจริงกันหน่อยดีกว่าสวยน่ารัก แล้วแข็งแรงทนทานมากๆอันนี้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว คือให้ตัวเล็กไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ เขาจะล้มลุกคลุกคลานไปกระแทกชนอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวพังหรือหน้าจอแตกร้าวอะไรเลย เขาดีไซน์มา protect หน้าจอแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยหนานิดหน่อยก็ด้วยความปลอดภัยนะ ก่อนอื่นเลยมาดูรูปลักษณ์ตัวเรือนกันหน่อยดีกว่า แน่นอนฟังก์ชันเด่นฟีเจอร์หลักของเขาเลยก็จะเป็นตัววิดีโอคอลกล้อง สอง ล้านเมกะพิกเซลด้านหน้า แล้วก็จะมีในส่วนของไมค์ด้านบน แล้วก็ลำโพงอยู่ด้านขวานั่นเอง ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะมีถาดใส่ซิมมาให้ หนึ่ง ซิมนะ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นซิม สี่จี หรือว่าซิมทั่วไปได้เลย ก็แน่นอนเขาจะดู GPS ตำแหน่งหรือว่าใช้วิดีโอคอลเนี่ยก็จากซิมตัวนี้นะ ในส่วนของตัวสายเนี่ยก็จะเป็นยางคุณภาพดียืดหยุ่นไม่ฉีกขาดง่าย ก็ใส่ได้ทั้งวันไม่รู้สึกรำคาญเลย ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะเป็นที่ชาร์จแบบแม่เหล็ก แล้วก็ด้านขวาจะมีปุ่มใช้งานง่ายมากๆ ก็จะเป็นการกดเข้าสู่เมนูหลักใช้งานฟังก์ชันต่างๆ นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆจะเห็นฟองอากาศตรงนี้ใช่ไหมก็ตัวนี้เขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย หรือจะเอาออกก็ได้เหมือนกันหน้าจอใหญ่ หนึ่งจุดสี่ นิ้วเลย ตัวเรือนคือใช้งานง่ายมากๆ ปัดซ้ายปัดขวาเพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันต่างๆเนาะของเราแสงจ้านิดนึง แต่ที่จริงเนี่ยมันคมชัดแล้วก็ไม่เบลอนะครับผม อันนี้เราปรับความสว่างมาสุดเนาะเดี๋ยวนี่กันน้ำ สอง เอ ที เอ็ม หรือว่าจะมากดฟังก์ชันเพื่อไล่น้ำก็ได้ เนื่องจากตัวเนี้ยเขามีไมค์แล้วก็ลำโพง น้ำเขาก็อาจจะเข้าได้ใช่ไหมแต่ว่ากันน้ำนะจะใส่โดนน้ำฝนหรือว่าจะใส่ลงน้ำอะไรเนี่ยได้นิดหน่อย ไม่เกินครึ่งชั่วโมงไม่มีปัญหานะ กลับมาที่ฟังก์ชันต่อกันหน่อยดีกว่า และนี่ก็จะเป็นไฟฉายเราก็จะบอกมาเลยว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ใช้ สี่จี แล้วก็นี่เลยนะครับ ปิดเปิด Wi-Fi ก็ทำได้เลย คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่นอกบ้านเนี่ยมันจะใช้เน็ตจากซิมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านอยากจะโทรหาคุณพ่อที่ทำงานอยู่นอกบ้านเนี่ยเขาจะใช้ Wi-Fi ก็จะได้ไม่เปลืองเน็ตเนาะจากประสบการณ์ตรงเลย เห็นว่ามีกล้องแล้วก็ใช้โทรหาลูกได้ แต่เอาเข้าจริงลูกนี่โทรมาบ่อยกว่านะ คือเขาสามารถกดจากสมาร์ทวอทช์แล้วก็เหมือนกับโทรด้วยมือถือโทรหาคุณพ่อหรือตามคุณพ่อกลับบ้านเวลาทำงานดึกอะไรอย่างงี้ อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันหน่อยดีกว่าครับผมไป
เนี่ยดู GPS หาแบบเรียลไทม์ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยหาตัวเล็กไม่เจอแล้วอยู่ไหนเอ่ยแล้วก็ทั้งวิดีโอคอลหรือว่าจะโทรศัพท์ทั่วไปก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองวิดีโอคอลดูกันหน่อย นี่ก็จะมีภาพขึ้นมาแบบเรียลไทม์เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเราที่โทรผ่านตัวมือถือ นี่อ้าวอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล test แอบอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ตัวเล็กหรือเปล่ายินเสียงคมชัดเลยเนี่ยมีทั้ง GPS บอกมาในแผนที่แล้วก็มีทั้งวิดีโอมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอแล้วตัวเล็กออกมาหน่อยอยู่ไหนแล้วแล้วอยู่นี่นี่เองอ่าอันนี้ก็เรียลไทม์เลยนะครับ อยู่ข้างหลังทางนี้ โอเค นี่เลยนะครับ อ่า เจอตัวเล็กแล้วอยู่นี่นี่เอง โอ้ ดูจากสมาร์ทวอทก็ทำได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวลองไปดูภาพมุมมองจากสมาร์ทวอทกันหน่อยดีกว่า และนี่ก็จะเป็นหน้าจอจากสมาร์ทวอทเนาะ ก็ด้วยตัวของเขาเนี่ยมีทั้งกล้องมีไมค์แล้วก็ลำโพงก็คือสามารถพูดคุยผ่านตัวเรือนได้ง่าย ๆเลยนะครับ เป็นไง โอ้ ใช้ได้เลยคมชัด
เป็นไงใช้งานง่ายมากๆเลยใช่ไหมไม่ว่าจะโทรออกจากมือถือไปยังสมาร์ทวอชหรือว่ากดจากสมาร์ทวอชเข้ามายังมือถือนั่นเอง มาดูวิธีการใช้งานผ่านแอปกันหน่อยดีกว่าก็จะเป็นแอป Xiaomi Kids ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็เชื่อมต่อผ่านตัวสมาร์ทวอชมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมได้มาครั้งแรกก็ขวาล่างโปรไฟล์ของฉันเนาะแล้วก็ขวาบนที่เป็นรูปสมาร์ทวอชตรงนี้แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ตัวเรือนเนี่ย add เข้าไปได้ง่าย ๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าต่างนี้เลยนะ ก่อนอื่นเขาจะให้เพิ่มครอบครัวหรือว่าสมาชิกในบ้านของเรา ก็จะเป็นฟังก์ชันแรกเลยนะ แค่กดไปแล้วก็สแกน คิว อาร์ code ถ้าเกิดว่าอีกเครื่องนึงยังไม่มีแอปเนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปมาก่อน
Okay.
แล้วก็ทำการสมัครเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในสมาชิกครอบครัวอัตโนมัติเลยนะอ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่าของเราเนี่ยมีมา สองคนเรียบร้อยแล้ว จะมีคุณพ่อกับคุณแม่ใช่ไหม <laughs> นี่มีรูปมาพร้อม แล้วก็จะมีเบอร์โทรมาให้ด้วย ตอนที่เรากรอกสมาชิกคือใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ด้วยตัวนาฬิกาเนี่ยที่คุณลูกเขาใส่ไปโรงเรียน หรือว่าใส่ไปทำกิจกรรมต่างๆ เราก็จะสามารถเซต Don't Disturb Mode หรือว่าเวลาในการใช้งานการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยมีมาพร้อมเลยนะ การจัดการนาฬิกากดเข้าไปเลย คือเซตได้หมดเลยเวลาเปิดปิดเครื่อง หรือว่าเวลาในการเปิดปิด Don't Disturb Mode แบบอัตโนมัติ แต่ที่เราจะมาแนะนำให้ปรับแต่งก็จะมีโหมดตำแหน่งอันนี้อันที่ สาม ตอนแรก default ของเราเนี่ยก็จะมาโหมดมาตรฐานนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะได้แม่นยำหรือว่าอยากจะดู GPS คุณลูกแบบว่า real time เลย ด้านล่างนะครับผมโหมดประสิทธิภาพการทำงานอาจจะกินแบตนิดหน่อย ก็ย้อนกลับมาหน่อยนะครับผมก็จะเป็น safe zone เลย เราสามารถกำหนดจุดที่บ้านได้ แล้วก็จุดที่โรงเรียนได้ ตั้งโซน ตั้งระยะตั้งขอบเขตได้ ก็คือถ้าเกิดว่าตัว GPS หรือว่าสัญญาณเราเนี่ยออกนอกเขตที่เราตั้งเอาไว้ เขาก็จะแจ้งเตือนมาเราก็จะรู้เลยกดเข้ามาดู GPS แบบ real time ได้เลยว่าตอนนี้สมาร์ทวอชของเราเนี่ยไปอยู่ตรงไหนแล้ว ตัวเล็กแอบออกไปเล่นนอกบ้านหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นสมาร์ทวอชก็มาพร้อมกับการออกกำลังกาย เขาก็จะมีการวิ่งกระโดดเชือกปั่นจักรยานแล้วก็เดินกลางแจ้ง ซึ่งในแอปเนี่ยเขาก็บอกมาครบเหมือนกับสมาร์ทวอชเนี่ยเราเดินไปกี่ก้าวและ พัน เกือบสามร้อยก้าวแล้วก็ safe zone ของเราเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราออกไปยังนอก safe zone เขาจะแจ้งเตือนมา หรือว่าเราอยู่ใน safe zone เขาก็แจ้งเตือนก็ยังมาดูประวัติได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยมันก็จะบอกมาเลยห้าโมงหนึ่งนาทีตัวสมาร์ทวอชเนี่ยเข้ามายัง safe zone นะครับผมคือแจ้งมาได้ละเอียดมากๆ
Okay.
แล้วก็หน้าที่เป็นประวัติเนี่ยเรายังสามารถตั้งกลุ่มภายในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าสมาชิกในครอบครัว แล้วก็จะคุยแชทผ่านตัวสมาร์ทวอชได้เลย เอ๊ะแต่ว่าตัวเรือนมันจะพิมพ์ยากหรือเปล่า หรือว่ามันใช้คุยกันยังไง ก็ปกติแล้วเวลาคุยกับเด็กเนี่ยเด็กเขาจะไม่พิมพ์นะเขาก็จะพูดผ่านสมาร์ทวอชแล้วก็สื่อสารกันผ่านตัวเรือนอ่าลองดูกันหน่อยดีกว่า คุณพ่อแม่เนี่ยก็กดตรงนี้แตะค้างเพื่อพูดฮัลโหลกินข้าวหรือยังเอ่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วมันก็จะมีข้อความเด้งเข้ามายังสมาร์ทวอทเลยนะครับ เป็นแบบเสียงเนาะเราก็สามารถกด play ได้เลย
พูด ฮัลโหล กินข้าวหรือยังเอ่ย เป็นยังไงบ้าง
เอ้ยเป็นไงเสียงดังฟังชัดมากๆ อันนี้คือเด้งถ้าเกิดว่าไม่อยากจะให้มันเด้งก็กด Don't Disturb Mode ได้ เราก็สามารถตอบกลับเป็นอีโมจิหรือว่าจะพูดกลับไปก็ได้ มีอะไรกินบ้างเอ่ยเย็นนี้ อ่าลองดูกันหน่อยดีกว่า เข้ามายังตัวมือถือที่เป็นกลุ่มครอบครัวของเราเรียบร้อย ฟังเสียง
มีอะไรกินบ้างเอ่ยเย็นนี้
น่าเป็นไงเสียงเหมือนตัวเล็กไหมก็จะสื่อสารกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากสมาร์ทวอทช์หรือว่าจากสมาร์ทโฟนตะกี้ข้อความเด้งขึ้นมาให้เรากดตอบกลับใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มต้นข้อความก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกันก็ปัดไปสองทีก็จะมาเจอกับแชทนะครับผมนี่แล้วก็แชทครอบครัวของเราแล้วก็สามารถกดพูดเพื่อทำการสื่อสารได้ง่ายๆเลยอันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันเด่นสำหรับตัว Smart Watch Kit นั่นเองมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งกันหน่อยดีกว่าตำแหน่งหรือว่าที่ตั้งอันนี้จะเป็น GPS แบบเรียลไทม์เลยก็ตัวซิมเราเนี่ยส่งสัญญาณออกมานั่นเองแล้วก็ฟังก์ชันนี้เลยที่เด็ดนี่วิดีโอคอลหรือว่าโทรออกธรรมดาก็ทำได้แล้วก็กดโทรออกอันนี้จะเป็นในการใช้เบอร์มือถือเลยนะก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจสำหรับเบอร์มือถือบางทีเราใช้ค่ายเดียวกันโทรฟรีนี่โทรได้เรื่อยๆเลยหลังห้าโมงคุณพ่อไม่ต้องทำงานและกลับบ้านอย่างเดียวแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เขามี GPS สามารถระบุตำแหน่งได้แล้วก็สามารถ track ย้อนหลังได้เหมือนกันนะคือรู้หมดเลยนะว่าตัวเล็กเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างก็ด้านขวาล่างหรือว่าตรงที่เป็นรูปเท้าอันน้อยๆใช่ไหมจะเขียนมาว่าเส้นทางเนาะนี่วันนี้เรายังไม่ได้ไปไหนกดกลับมาเมื่อวานกันหน่อยดีกว่าดูบอกมาหมดเลยนะครับผมด้านขวาล่างเนี่ยมันจะเป็น step หรือว่าจะเป็นแบบว่าการเล่นเนาะเราก็สามารถกดนี่เพื่อดูได้เลยนะครับผมว่าเราเนี่ยไปที่ไหนกันมาบ้างเนาะเราก็จะไปซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์มานั่นเองแล้วก็มุ่งหน้าไปยังทางด่วนแล้วก็กลับมาที่บ้านเราเนาะเป็นไงดูได้ละเอียดมากๆเลยนะตัวนี้หรือว่าจะมาไล่ดูเป็นกี่โมงกี่โมงเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างก็ทำได้เหมือนกันในส่วนของตัว
Okay.
Smart Watch เนี่ยเราก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้แบตจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยใช้วิดีโอคอลบ่อยแค่ไหนใช้เปิด GPS บ่อยแค่ไหนเนาะถ้าเกิดว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ค่อยชาร์จทีนึงก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันก็ด้วยแบตเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เก้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็สำหรับใครที่จะหาซิมหรือว่าแพ็กเกจมาให้ตัว Smart Watch เนี่ยเขาจะรองรับเป็น สี่จี นะเขาจะไม่ได้รองรับ ห้าจี นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องการระบุตำแหน่งอยู่แล้วก็เขาใช้ทั้ง
Okay.
GPS GLONASS Wi-Fi แล้วก็ แอล บี เอส นั่นเองมาดูในส่วนของตัว Smart Watch ฟังก์ชันที่ใส่มาในตัวเรือนกันบ้างดีกว่าว่าสามารถทำอะไรกันได้บ้างด้านขวาเลยกดไปทีนึงนี่เราสามารถกดถ่ายเล่นแล้วเขาก็จะปุ๊บนี่ save หรือว่า memory ไปยังตัวเรือนนั่นเองไม่ใช่เป็นชัตเตอร์ในการกดสำหรับตัวสมาร์ทโฟนนะเอาแล้วรูปที่ถ่ายจะไปอยู่ที่ไหนก็มันไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนใช่ไหมนี่เลยฟังก์ชันที่สองตัวอัลบั้มหรือ photo ใช่ไหมเราสามารถกดที่รูปนี่เป็นไงแล้วก็กดส่งไปยังกลุ่มครอบครัวได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็ด้วยตัวนี้มันมีเน็ตในตัวอยู่แล้วใช่ไหมพวกฟังก์ชันเนี่ยมันแบบสำหรับเด็กเอาไปเล่นได้แล้วเราก็ชอบด้วยเวลาดูรูปหรือว่าดูกิจกรรมที่เขาทำอยู่ใช่ไหมมาต่อกันเลยก็จะเป็นตัวสภาพอากาศนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว คิว อาร์ code อันนี้ใช้ในการจับคู่เพื่ออยากจะ add คนอื่นเข้ามาในครอบครัวการออกกำลังกายฟังก์ชันต่างๆถัดมาก็จะเป็นประวัติการออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นตัว pad เอาไว้กดเบอร์ในการโทรออกก็ได้เผื่อไม่ได้เมมสมาชิกในครอบครัวหรือว่าอยากจะโทรหาคนอื่นๆที่ไม่ได้เซตค่าเอาไว้ก็มากดเองก็ทำได้เหมือนกันอันสุดท้ายจะเป็นการตั้งค่าสามารถเปิดปิด Wi-Fi ปรับความสว่างกดเพื่อปลุกหน้าจอความดังของเสียงแล้วก็ความดังการแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนี่ยคือเซตค่าในนี้ได้หมดเลยนะคือใช้งานง่ายมากๆเลยสำหรับ Xiaomi Smart Kids Watch มาในส่วนของราคากันหน่อยดีกว่าใส่ซิมได้มีกล้องวิดีโอคอลได้จริงเลยมีไมค์กับลำโพงในตัวใช้ได้เกินอาทิตย์กันน้ำสอง เอ ที เอ็ม ราคาอยู่แค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะนี่ราคาเท่าสมาร์ทวอทช์ทั่วไปเลยใช่ไหมก็แน่นอนของเสี่ยวมี่คุณภาพจัดเต็มราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้งานได้จริงเลยอะไรที่เป็นความปลอดภัยหรือสำหรับคุณลูกตัวเล็กเนี่ยแนะนำที่เป็นแบรนด์ทางการรับประกันจากร้านมอแล้วก็หมดห่วงสำหรับเราด้วยโอเคในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย